สวัสดีครับ ผมนายช่างทำสวนครับ วันนี้จะมานะครับตรวจเช็คคุณภาพน้ำนะครับที่ท่านที่มีเครื่องกรองน้ำนะครับ ทุกชนิดนะครับ จะต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับ ก็คือ ค่านะครับค่า hardness นะครับ ก็คือค่าหินปูนนะครับที่ปนเข้ามาในน้ำนะครับ จะต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับ นี้คือน้ำเครื่องกรองน้ำ ro นะครับของผมที่ พึ่งนะครับล้าง ตัวสารเรซินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้หยดนะครับตัวตัวเช็คนะครับลงในน้ำนะครับ หนึ่งหยดนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเทียบนะครับ เทียบค่าสีนะครับ ก็คือตัวน้ำนะครับตัวนี้นะครับค่าหินปูนอยู่ที่ศูนย์นะครับ ถ้าเราเช็คปุ๊บเนี่ยค่าหินปูนนะครับเริ่มออกมาเป็นสีม่วงนะครับให้เรานะครับ ล้างตัว เรซินนะครับโดยใช้น้ำเกลือนะครับล้างนะครับ น้ำหนึ่งลิตรนะครับใช้เกลือนะครับ ประมาณสามร้อยกรัมนะครับผสมน้ำนะครับแล้วก็ ผมแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบสองนะครับถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแช่ทิ้งไว้นะครับแล้วก็ล้างตัว เอาน้ำเกลือนะครับล้างน้ำเกลือออกนะครับ ก็หากมีคำถามสงสัยนะครับก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ